โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะอยู่นะ GameRGhostTV อยู่ไหมครับ ARK Mod ARK นะครับ ARK Survival Craft นะครับผมอยู่กับใครครับ
ครับผมโจสเกมเมอร์ครับ
จูดเกมเมอร์เอ้ยโกดเกมเมอร์นะครับโจด นะครับผมนะก็คือถ้าไปถึง cast ไปก็แบบ นะครับเขาไม่ว่างนะครับเลยเอา cast ใหม่แม่งเลยแล้วแบบเอาน้องโจดมาน้องโจดเห็นน้องโจดเขา cast อยู่ครับ
น้องโจ๊ตครับน้องโจ๊ต
น้อง โจด เรียกชื่อแม่งมัว
โอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็น
นะครับก็
โอเค
คือเห็นน้องเขา cast ก็เลยเอาลากเขามาเหมือนกันลากมาเลย <laughs> ลากมา cast ด้วยเลย
ลาก
โอเคก็เห็นอันนี้ไหม ก็ครับคลิกไปครับเดี๋ยวผมมาให้ลิงก์โหลดแล้วกัน ผมให้ลิงก์โหลดให้ลิงก์โหลดแบบไม่ต้อง
โอเค
ไปโหลดในนี่เลยตัว modpack เลย นะครับ
ใช่เป็นตัวเกมเต็มเลยใช่ไหมพี่
โอเคครับกดคลิกขวาเลย โอเคคลิกขวาละ
โอ้ดังดังดัง
อ๋อ มึนหัวเลยโอเคคลิกที่นี่แล้วก็เป็น ชายครับ ผู้หญิง
ใช่ใช่ไหมพี่
ชอบผู้หญิงแล้วก็เอมกูดนะครับ <coughs> เดี๋ยวเอา
หมู่บ้านนะพี่นะหมู่บ้านหมู่บ้าน
หมู่บ้านดีกว่าแล้วก็ yes
วิลเลเจอร์
เรียบร้อยไหม
อาจจะ
ใช่ไหม
โอเค
เย้เรียบร้อยครับนี่หมู่บ้านเลยครับ สร้างเองกับมือครับ เฮ้ยไปสร้างอีกหมู่บ้านหนึ่งดิ <laughs> ไปสร้างนู้น โอ้สวัสดีครับคุณเป็นใครครับเนี่ย
มาหัวโล้นเลย
part นี้เราทำอะไรดีครับ
part นี้ ทำอะไรดีของกินดีกว่าพี่ไป
ได้
ของกิน
กินของกิน
ของผมผมยังมีอีกก้อนหนึ่งอะ
โอเคไป
คริสตัลบอลอะ
หาที่ทำดีกว่า
โอเค ทะเลทรายดีไหมพี่ไม่ใช่
ลองก็ได้อยู่คนเดียวป่ะ
ไม่เจ้าอะอาจจะ
อยู่คนเดียวอันหนึ่งอะอยู่คนเดียวอันหนึ่ง ที่ขวาตรงนี้ก็ได้
ไปดีกว่า
<coughs>
อยู่หมู่บ้านพี่ดีกว่าหรือว่าสร้างบ้านสักหลัง
ทางหลังหนึ่งกดที่ขวาแล้วก็สร้างบ้านหลังหนึ่ง
โอเค ชอบผู้หญิงนะโอเคผมชื่อโจ๊ด
โอเค ไม่ใช่ชอบผู้ชาย
อาจจะมันไม่ได้บ้านอ่ะ
เอ้า
มันไม่มีให้เลือกมันมีแต่ให้เลือกผู้หญิงกับผู้ชาย
อ้าวคลิปอ๋อแสดงว่าสร้างบ้านแล้วสินะ
โอเคใช่ โอเคพี่ไปตัดไม้กัน
โอเคลุย นะครับก็
มาพาร์ทแรกต้องตัดไม้นะครับ
เฮ้ย request อะไรกันมาก็ request กันมาได้นะครับเฮ้ย
เออ
โอ้ย
อาจจะลืม ต้องทุบจาก
ลืมอะไรเหรอ อ๋อ
มันตัดทางต้นได้พี่
ลงนี่ไว้เหรอ
แต่ทีเดียวมันทั้งต้นเลยพี่
โอเค <coughs> ก็ ครับก็พูดก่อนเลยก่อนถ้า จะให้พลาดหน้าทำอะไรก็นะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
request มาได้
ใช่ครับผมก็อะไรอ่ะ อยากให้ลงโปรเจกต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้นะผมลงไม่ถูกเหมือนกันนะครับลง ใจคนดูไม่ถูกนะครับนะ
<laughs> ไม่รู้ใจคนดูประมาณนั้น
บอกไม่รู้ ใช่ต้องแบบเราต้องการแบบว่าว่าเขาดูอะไรกันบ้างอยากรู้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็ Facebook ผมเหมือนแบบว่าเพื่อนคน add มาคุยตาม1,000นะผมจะ add บางคนก็ add ไม่ได้ ก็สามารถทักมาได้นะครับทักมาคุยได้ไม่เป็นไรครับไม่ได้หยิ่งครับ
<laughs>
friendly friendly ทำอะไรวะอ๋อ
ไม่ยิง
ไปแล้ว
มันไม่ทางต้นนะพี่ มันต้องเป็นขวานหินป่ะ
ขวานหินใช่ขวานหิน
เดี๋ยวผมไปขุดมาให้แป๊บหนึ่ง
ขุด
จะมืดอีกแล้วโอ้
มืดอีกแล้วเหรอจะมืดแล้วฮะ
ไม่รีฟักตูด ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไรดูดดูด อะไรตัวดูดอะไร
<laughs> ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไร
มีอะไรเหรอได้ยินอะไรดูดดูดสักอย่าง
ไม่มีไม่มีไม่มี
ให้เอาไปรีเมคไหม
โอ้ยอย่าเลย
<laughs>
เออเฮ้ยพี่ผมเจอฟอสซิลอ่ะ
ขุดเลยก็ได้ขุดเลย
ขุดแป๊บ ไม่ได้มันต้องใช้หินนะพี่
ลืม
โอเค
โอเคครับ โอ <coughs> เค
ผมจะ เผื่อแผ่พี่สักอันแล้วกันเอา
เรียบร้อย โอเคได้ รู้สึกเมาส์ช้ามากเลย โอเค โอเค <coughs>
โอ้ของกินนี่ไม่เหลือแล้วอ่ะ
ใช่ ของกิน โอเค
มืด มืดละ
โอเค
ทำไงดี
มืดแล้วก็ทำใจครับ
ทำไงดีพี่มืดแล้ว ทำใจโอเคทำใจแล้ว
จริงใช้ หินด้วย ใช้ขวานหินถูกแล้ว <coughs> มันจะตัดทั้งต้นเลย
ใช่
ลากอย
ลาก่อย
เรียบร้อยครับ ไป เราไปดูบ้านสิ
ผมนี้ขุดอย่างเดียวครับ เจอทองต้องขุดนะครับ ขุดจนได้สีเหลืองเลยนะครับไม่ใช่ละ
เรื่องเลยทุย
<laughs> ไม่ใช่ละ
คนละขุดทองครับ
เออ
ไปเอาทำอะไรดี
มืดมากเลย
คุยกันหน่อย คุยกันหน่อย
โอ้ซอมบี้เกิดแล้ว ลาก่อย พี่ต้องปกป้อง
ฮะ
NPC เท่าชีวิตเลยนะพี่นะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่งั้นซอมบี้มันจะไปตีไง
อืม
พอ NPC มันแลกของได้ ระดับ very good มากอะ
ใช่อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราต้องวิ่งไล่ใช่ไหมเนี่ยวิ่งไล่เรื่อยๆใช่ไหมวิ่งไล่หาซอมบี้ใช่ไหม
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
โอเค
อาจจะฝนตก
ไปอยู่บ้านหลังไหนดีวะ
แล้วแต่เลย
แล้วแต่เลยด้วย โอเค
เฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้
อยู่บ้านที่มีอัศวินดีกว่า
ที่หมู่บ้านฝนตก ตอนนี้มีสองฤดูในดินแดนเดียวกันนะครับ
ใช่โคตรดีเลย จุดตรงนี้ก็ได้ คลิกขวานะไม่ได้เลย
โอ้บ้านคนเล็กเลย
บ้านเล็ก ถ้ามาอยู่บ้านหลังนั้นน่ะไอ้บ้านเนี้ยบ้านที่เปิดอยู่อะ
อืม
โอเค
ผมจะไปตัดไม้ก่อนนะครับ เพื่อความเจริญรุ่งเรือง ในหมู่คณะเกี่ยวไหม
คณะอะไรครับ <coughs> คณะหมูกรอบครับ
ไปดู
<laughs> อร่อยเลยอร่อยเลยคณะหมูกรอบ
อะไร เออ โอเคตัด
ตัดไม้ทำลายป่า นะครับ
ชาร์จตัดนะ ชาร์จจริงๆ
<laughs>
แต่ก็ทั้งต้นเย่
ยี่เลยทีเดียว ปึ๊บ
เออพี่ผมว่าผมต้องทำไอ้นั้นก่อนอะ
ทำอะไร
ขวดน้ำอ่ะพี่
อ๋อใช่ใช่ <coughs> ไม่ได้ก็เดินไปกินแม่กินอีกเดินกินก็ได้
ใช่
หิวก็กินครับ
เดินกินไม่ดีนะพี่นะเดินกิน
ใช่
เราต้องนั่งกิน
ใช่ นี่อร่อย <coughs> อร่อยมาก
ปีกไก่ครับ สังหารแบบคิลิคอน
น้ำอร่อยมาก
น้ำอร่อยมาก
ไอ้ซอมบี้เริ่มมาแล้ว ซอมบี้เริ่มมาไหม เฮ้ยอะไร อะไร ร้อย <coughs> ซอมบี้ห้ามบุกเข้าใจไหม
สวีฮัมบุก
ลอง
ผมไปทำรั้วล้อมดีไหมพี่นะ
หินไม่ไหน
ทำเป็นรั้วเลยอะ
ไม่ขุดหินเหรอลืมขุดอีก ทำล้อมรั้วอะไรก็ได้
โอเค
มันน่าจะดี <coughs> โอ้ยเสียงไม่ค่อยดี โอ้ my good my goodness ตเน็ตเลย ฝนนี้ตกตก
ของนี้ผมว่าผมจะ คิดก่อนว่าจะทำเกี่ยวกับอะไรเนาะ
อ่าฮะ
มันมีของ OP ด้วยพี่
โอพีด้วย อ่า เอา
อาจจะเอ้ย ผมกดแล้วผมได้ของอ่ะ
กด R กด R ได้ไหม
โทษโทษโทษ โทษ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 
<coughs> กด R ได้ไหมกด R ได้ไหม
โอเคกด R
ได้ไหม
เดี๋ยวนะ โอเคได้ครับ
โอเค
ผมนึกว่าคลิกแล้วมันจะดูคราฟไง โทษโทษโทษ
กดเป็น R กดเป็น R ไม่ได้ตั้งใจจะเสกครับเนี่ย
เมื่อกี้ ใช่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 เดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปเมื่อกี้แล้วกันนะ
ปีโร่ปีโร่เลย
ที่เมื่อกี้ที่ทำไปก็
ผมนี่ปีโร่เลย
ตีไก่นี่มันยากจริงไกลไกล
อ้าว อ้าว
อาจจะ
จี จีจีจี จีจี เดี๋ยว
อาจจะ
เรื่องไดโนเสาร์เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
ครับ หาบ้านอยู่ดีกว่า บ้านนี้แล้วกันใหญ่ดี โดแป๊บ
โคตรโหดเลย
อืม โอ้ครับ
ไม่น่าเลยนะจริงๆ
โอเค
ครับผมครับ เป็นไรครับเป็นไร ชักตุกชักตุก
จะกระตุก
กระตุกอีก ชักตุกตกเลย
โอ้เหลือสองหัวใจแล้วพี่
ไอพีรอเลย
ผมจะตาย โอ้ยตายจริงเนี่ย
กัก ไอพี
เออตายแล้ว ลาก่อนครับบ๊ายบาย
เฮ้ย พีเก็บของก่อน
เออ
ไอพีนะครับ
พี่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 ซอมบี้เข้าบ้านซอมบี้เข้าบ้าน เก็บของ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 
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ขอขวานหน่อยพี่จะไปทุบซอมบี้ <laughs> มารัวๆโอเคแค่นี้พอแค่นี้พอ
โอเค
ขอไปดูซอมบี้กันไม่ไหวละ
ซอมบี้ซอมบี้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าทุบประตูอย่าทุบประตู
ถือวันถือวัน โอเคเดี๋ยวไปหาเนื้อก่อน
โอเคซอมบี้
ซอมบี้ซอมบี้ เฮ้ย สวัสดีวัว สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจจะ
วัววัวเหรอวัวเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีเหรอ วัวสวัสดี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 วัวสวัสดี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 วัว
คลาวทิปเปิล โอ้ยซอมบี้จัด
โอเค ได้เนื้อแล้ว
เยอะจัดนะครับที่บ้าน ทุบทุบ โอเค
อยากเล่นเกมคิวซอมบี้เลย
คิวซอมบี้ใช่ประมาณนั้นเลยพี่
เราไม่ถือหลับเหล็กโอ้โหโคตรเลย ไปขโมยใครมาเนี่ยฮะ
ขโมยใครมา
เฮ้ยด้านหน้าด้านหน้า อะไรอะไรมายืนมุงมายืนมุงอะไรมายืนมุงทำไม
ระวังพี่ระวัง
ไปนอนไปนอน
ไปนอน
ไปนอนครับ อย่ากินกาวอย่ากินกาว โอ้ Holy fucking shit is the dinosaur
สอง
Holy shit what the fuck
จี โอ้ค่าความหิวนี่ลดไวมาก
ใช่ใช่ โอ้นี่ค่าความหิวหรือว่าอะไร
อืม
ผมนี่งงเลยนะ
แต่งเพลงได้เลย เอาไปรีมิกแป๊บ <laughs>
<laughs> ครับมีใครอยู่ไหมครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่ลิ้งโหลดไว้ให้นะครับ
ใช่ครับ ลิงก์โหลดเป็น full game เลยใช่ไหมพี่ไม่ต้องไปโหลด mod เสริม
เดี๋ยวจะย่อเว็บให้ <coughs> สวัสดีครับไก่ ไก่ตายเฮ้ยเจอ lucky block อ่ะ
เฮ้ยเปิดเลยพี่เปิดเลย
เดี๋ยวขออัพสายก่อนเอา โอเค ว้าว ได้เป็น NPC 2 ตัว
อะไร
สองคนนี้แต่งงานกันแล้วมั้ง
NPC <laughs>
แต่งงานกันแล้วสองคนนี้ทำอะไรครับเนี่ย
อยู่ไหนพี่พี่อยู่ไหนอยู่ไหน
เห็นปะเห็นปะ
ฮัลโหล
ตัวสีขาวปะ เห็นตัวสีขาวในแมปไหม
ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ
ดูดีดูดีสีขาว สีขาวอ่ะดูดี ยังเห็นยังสีขาวในแมป
มันเปิดแมปให้ฟูลยังไง
ทำ
โอเคกดตัว Z ไหนอ่ะ
ตัวขาวยัง
ผมไม่เห็นพี่อ่ะ
นี่ไงพี่เห็นนั่นน่ะ เดินอยู่นั่นน่ะโอ้ อัพอะไรดีอัพนี่ไง
โอเคเห็นแล้ว วิลเลเจอร์อยู่ไหนเอ่ย โล
เร็วเร็วดู อ้าวหายไปไหนอ่ะ
โอเค
หายไปไหนอ่ะ
อาจจะ
อ้าวตายชิบหาย
โอ้ไม่น่า
ตาย เจือ
วิลเลเจอร์ไม่น่าเกิดมาเลยจริง
เกิดมาก็ตายโอ้น่าสงสาร ว้าว
โอเคโอ้
ดูทางสิทางนาง เห็นทาง
พี่ได้โคว่ะพี่
ฮะ
คนในตัวผมอะโคเอาไปทำไฟเลยพี่
เอาไปทำเลยครับ งั้นเดี๋ยว งั้นทำโต๊ะค้าไปตรงนี้ก่อนนะ
ครับทำเลย
ทำเลยทำเลยทำไร
บุกเมืองเลยพี่
อ่ะปลาแล้วก็ โอเค
ตรงนี้ก็มีโค
โคนม
โคนม
โอเคได้โคแล้วไอ้ได้เนี่ย ทอส ทอส
ทอโซ่
สว่างแล้วครับสว่างแล้วครับ
โอเค ลงคนละหลุมเลยนะพี่นะ คนละหลุม
หลุมเลยคนหลุมเลยเนี่ยเขียวเลยเนี่ยสายเขียวเลย
เออ
คนหลุมเลย
คนละหลุม
สบายเลย
พักเขียวเลยครับพักเขียว
ยิ้มนะครับจังหวะนี้ยิ้ม
ยิ้ม
ทั้งวันเลย
ยิ้มกันทั้งวัน
<laughs> ยิ้มเลย
เออ
ยิ้มยิ้ม ตานี่เยิ้มเลยอะ
เฮ้ยฮาโอ้
<laughs> เรือตั้งชื่อคลิปอะไรสายเขียว
สายเขียว
ตั้งชื่ออะไรอินดี้มาสายเขียวมาเอง
โอเค ไอรอน
เฮ้ยสายเขียวพอดี
สายเขียว
สายเขียวมาเอง
อาจจะสเกลตันอ้าเอ้ย เอ้ยเยอะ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 เดี๋ยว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 
วิ่งกลับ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 
เดี๋ยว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 ใจเย็นเย็น
วิ่งกลับวิ่งกลับ
โอ้น่ากลัวมากพี่
เอาเหล็กก่อนแล้วกัน
โอเค
ได้ยินเสียง
ระวังสเกลพี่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 ระวัง
ก้มอยู่ก้มอยู่
มันมาหาผมแล้วพี่
โอ้ยเกลเกล
พี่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 
หลบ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 ก่อน เขียนแล้วค่อยบวกแล้วค่อยบวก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 
เลือดผมเหลือหนึ่งหัวใจ เอ้ย
ทางไหนไหนโอ้
มีเสือปลาจระเข้
ยโอ้ย โอ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีเลยเออนั่นแหละสวยสวยสวย
เดี๋ยวช่วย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 
นั่นแหละสวยสวย
เดี๋ยวช่วยเนอะ
เอ้ยอะ Oh my god
ล้างแค้นได้แล้วพี่
Oh my goodness no
เก็บของให้แล้วครับ
โอเค Oh my goodness เลย
มาคุณเน็ต
เดี๋ยวเราไปทางไหนวะเอาทางนี้โอเคจำได้ เอ๊ะผิดทางเอ๊ะ สวยสวย
ลืม mark ทางอ่ะพี่
น้องจำได้จำได้มีบอกอันนี้แบบละตอนตายอยู่
อ๋อใช่ใช่ใช่ last days
คุณตาย ตรงนี้นะจำไว้ ตายตรงนี้นะจำไว้ ไม่จำนะ มีบีเหลือง โอเคทางลงอย่างนี้ชวาบมาแล้วครับตึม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 
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
พี่อ่ะของ ตึ๊บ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 
โอเคโอเค
เดี๋ยวนะ ไม่รู้มีอะไรบ้าง
มีทอสมี
เอาไปหมดเลย
อะไรวะ
เอาไปให้หมดเลยพี่
โอเค ทอสเหล็ก
โอเค ได้ยัง
ท็อตล่ะ
ท็อตยังไม่ได้พี่
ยัง
เอามาเอามาเอา โอเค
ไหน
พี่ท็อตผมโยนไปแล้วทำไมมันไม่ได้พี่ โยนไปแล้วหายเลยอ่ะ
กำ
What the fuck
Oh what the fuck say
เฮ้ยลาก่อยครับ เอ้ยมันเป็นไรวะ พี่ลองโยนพี่ลองทำทอดดูแล้วพี่ลองโยนดูอ่ะ
ชิบหายแล้ว
มันไม่ได้นะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะเมื่อกี้
เพราะอะไร ท็อตจึงหายไป
ลิขสิทธิ์บานเหรอไม่ใช่
ฉันทำอะไรครับ ผมไม่ทำอะไรเธอก็หายไปไหน
เธอหายไป
ตึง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  ผมต้องการใช้ แต่เธอก็ให้ไป แต่ฉันก็เจอ creeper ชิบหายแล้วไง แม่งตุ้มแล้วไง ฉันกำลังขอร้องบอกมันอย่าพึ่งตุ้ม ทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขา creeper ไว้ มันก็ตุ่มออกมาเลยนะ เพราะคงไม่มีประโยชน์ถ้ามันไม่มีใจ แต่ถ้าตัวเหล็กนั้นมันโห โอ้ my god Holy fuck กินชีสกินชีสอร่อยเลย Holy cheese เลย What the อุ๊ยมีบัง มอดนี้จะเหมือนเสมือนจริงไปไหน
ใช่พี่ ขุดหินระวังหินทับพี่นะ
โคตรกลัวเลย โอ้ย โอเคได้เวลาขึ้นแล้ว ได้เวลา
ชิบหายไง หลงทางลาก่อยครับ
กำ เมื่อกี้ยังเห็น
ไม่เป็นไรเออ
name tag อยู่เลย
เดี๋ยวผมขอขุดไปแล้วกัน
ขุดเลยก็ได้
โอ้ เหมือนจริงมากเกินไปแล้วผมว่า
โอ้ย โอ้ยโอ้ยร่วงหมดเลย เนี่ย name tag เนี่ย name tag
โอเคเจอพี่ละ
ฮัลโหล เนี่ยทางออกก็
โอ้ทางออกใกล้ๆผมเสือกมองไม่เห็น
เออ
โอ้โห ตาโคตรถั่วผม
ไอตานี่ถั่วไปแล้วกลายเป็นถั่วไปแล้วตา
ตาถั่ว
เม ย
<laughs>
<laughs> อย่างนี้ที่ตาเกือบหัวแล้วไง
โอ้พี่ผมร้อนแรงแล้วพี่
โอ้ ทำไมอ่ะ
ลาก่อย ร้อนแรงแล้ว
เป็นไรกัน
หัวร้อนหัวร้อนพี่หัวร้อน
ร้อน เล่น ML แพ้เหรอ
<laughs>
หัวร้อนเฮ้ย
ต้องไปกินน้ำเปล่าวะ
หัวร้อนหัวร้อน
อ๋อใช่ต้องไปกินน้ำจริงด้วย
หัวร้อนไม่มีการ
อุณหภูมิในร่างกายสูงนะ
วอนวอน <laughs> โอ้ยไอ้นี่จัด โอ้อาหารได้ยังได้ละเยี่ยม
ลงแรงแล้วแพ้ไงหัวร้อน
ใช่หัวร้อนเลยหลายคนก็หัวร้อน เฮ้ยหัวร้อน แพ้อีกแล้ว เมื่อไหร่จะชนะสักทีเนี่ยโอ้ย บางคนก็บอกไอ้ cast L cast ทำไมครับผมกรากฮะ โอ้ย มีสัตว์ที่ไหนไหมเนี่ย โอเค เนี่ยป่ะ เราปิดคลิปกันเลยดีกว่าวะ ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
โหลครับโหลครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะมาเตรียมเป็นตัวปิดคลิปเลย
โอเคได้ครับ พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่แล้วกันโอ้
ครับ
ลาก่อย
สวัสดีครับคุยกันครับเนี่ย เฮ้ย
อืม ครับพี่โก๊ต ไปกลับบ้านกัน
บ้านอยู่บ้านเนี่ย
โอเค
ไม่
ความหิวนี้แบบ ลดไวมากไม่เข้าใจ
ใช่ไง
ไก่เอ๋ยไก่จ๋า
หิวเดี๋ยวก็หิว เดี๋ยวก็หิวอีก ก็กินเข้าไป
กินเข้าไป เออไก่ในบ้านหาย
จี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 
ร้องไห้แป๊บ
เราให้หนักมาก
เดี๋ยวขอไปฟักก่อนนะครับ ฟักไก่เกี่ยวไหม
ฟักไก่
อ๋อนี่ ไก่อยู่นี่
อ๋อ
โอเคโยนไก่ปริศนาโยนไก่
ไก่ไหมครับไก่ซื้อไหมครับ
ตุ๊บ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 
คนขายไก่
โอเค
ไก่ขายไม่แพง แถมกระดูกไปกินเล่น โอเค โอเค
ปิดคลิปเลยพี่ไหม
โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้เอาแค่นี้ก่อนละกันนะครับนะก็
ครับ
เอาลวกๆไปก่อนละกัน โอเคก็อย่าลืมกดดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
ลวกครับ
subscribe กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรอยากถามก็ถามใน
ครับ
Facebook ได้ผมจะตอบให้นะครับ
ครับ
โอเคครับผมก็ถ้าอยากดูโปรเจกต์อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ครับนะผมไม่รู้ว่าจะลงอะไรดีผมไม่รู้ว่าเดาใจไม่ถูกนะครับผมไม่รู้ว่าคนใน
แต่จะไม่ถูก
channel ดูอะไรกันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูอะไรกันบ้างนะครับ โอเคก็นะครับสำหรับ part นี้ก็แค่นี้ก่อนละกันนะครับก็อย่าลืมรับชมด้วยนะครับมาช่วงนี้เปิดเทอมแล้วนะก็คนดูน้อยลงนะครับนะ
ครับ ใช่เปิดเทอมแล้ว
คนดูอาจจะตกลงก็เพราะเปิดเทอมเนี่ยถ้าปิดเทอมแล้วคนดูเยอะเยอะพันพันคือพัน up
พันพัน
คลิปหนึ่ง
up
ใช่โอเคครับ
หมื่น up หรอกพี่หมื่น up ต้องหมื่น up
ใช่โอ้ยหมื่น up ก็เฟี้ยวฟ้าวอะโอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนด้วยนะแชร์คลิปนี้แบบให้เพื่อนแบบที่ยังไม่รู้จักพวกเราอ่ะรู้จักเรานะแบบลองให้แบบดูส่งให้ดูเงี้ยลองดูว่า
ใช่
โอเคครับก็เจอกันใหม่ part หน้าว่าจะเป็นยังไงก็อย่าลืมดูด้วยนะครับก็อยากให้ part หน้าทำอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ yeah.
เย้